คือหนังสือมัน dark มากใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็ไม่กล้าที่จะไปทำให้ความรู้สึกของคนน่ะมันดิ่งลงไปอีก พี่อยากให้เสียงที่พี่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันมันจะเยียวยาเขาบ้างแบบไปไปเติมอนูบางเข้าไปสอดแทรกได้เป็นบางอันก็ยังดีอะไรเงี้ย
เมโลดี้ที่หวานสมกับชื่อเพลงรักเพลงหนึ่ง หากเป็นสีสันที่ขัดกับแรงบันดาลใจจากเท่ารักเธอ นวนิยายรักดราม่าสุดมืดมน จากปลายปากกานักเขียนอิมอรุณีศรีสุข ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ยุ้ย-เสาวคลโชติเกษตร ศิลปินนักเดี่ยวเชลโล ตัดสินใจแต่งเพลงประกอบหนังสือ ที่ทำเอาทั้งแฟนเพลงและแฟนนิยายเกิดความฉงนไปตามๆกันเพราะทุกตัวโน้ตไม่ได้กลั่นออกมาจากอารมณ์หลังอ่านจบ แต่ร้อยเรียงขึ้นเพื่อช่วยเยียวยาผู้อ่านที่มีหัวใจขาดวิ่นไม่ต่างจากตัวละครเอกในหนังสือ เกือบ ห้า ปีค่ะ กว่าพี่ยุ้ยจะหยิบเท่ารักเธอจากชั้นหนังสือที่บ้านมาลงมืออ่านนะคะ แล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพลงรักเพลงหนึ่งค่ะ แต่ว่าจริงๆพลังที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังนอกจากความประทับใจในหนังสือเล่มนี้แล้ว คืออยากจะตอบแทนมิตรภาพที่เพื่อนๆมีให้มาตลอดค่ะ ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างเงียบเหงาจากมาตรการล็อกดาวน์ทำให้ยุ้ย-เสาวคลได้กลับมาทบทวนตัวเอง และค้นพบว่าทุกย่างก้าวในชีวิตถูกเติมเต็มด้วยมิตรภาพ บางครั้งมาในรูปแบบนวนิยายที่อิมอรุณี รุ่นพี่ที่คลุกคลีอยู่ในแวดวงโปรดักชันด้วยกันมอบให้ด้วยไมตรีจิต แน่นอนว่าศิลปินเชลโลเลือกจะตอบแทนมิตรภาพเหล่านั้นกลับไปด้วยเสียงเพลง ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอรักและถนัดมากที่สุด
เรา ไม่ควรประมาทกับความรู้สึกของคน ทุกทุกคน คนแต่ละคนเนี่ย เขา เขาถูกอะไร มาขนาดไหนแล้วถ้าความรู้สึกมันกระทบสักนิดนึงเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเขาไป หรือว่า ทำลายหรือว่าหรือว่าเปลี่ยนเขาไปในทางดีหรือไม่ดีได้เลยอะไรเงี้ยเออตรงเนี้ยพี่ก็เลยไอ พี่เกิด พี่เกิด อันนี้ขึ้นมาแล้วพี่ก็พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่จะทำเสียงที่ ที่มันจะเยียวยาคน
แล้วแบบ โหมันมันไปไกลเกินกว่าที่ ที่หนังสืออ่ะ จะให้ความรู้สึกนี้อ่ะเพราะว่าเพลงมันมันมันได้อัพความรู้สึกของมันขึ้นไปอีกออกมาตอนจบก็มีน้องผู้ชายเนาะ เขาร้องไห้อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อ่านเขารักเธอแต่ว่าเขาเขาร้องไห้ตอนตอนฟังเพลงนี้แล้วก็เลยอยากอ่านเขาก็เลยขอแบบ พี่มีไหมอะไรเงี้ยแล้วเลยเออก็เลยให้ก็ขอซื้ออะไรเงี้ยคือเขาก็ ด้วยความเนิร์ดอ่ะเขาก็ ตอบโจทย์มันแบบละเอียดยิบเลยอะว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรหรือว่าโน้ตตัวนี้มันมันสร้างเพื่อให้คนหัวใจเต้นเท่าไหร่
แม้เดโมจะเสร็จแล้วหลายปี หากไม่มีสักครั้งที่ยุ้ยจะหยิบขึ้นมาเล่นในที่สาธารณะ รวมถึงบทเพลงเดี่ยวเชลโลชิ้นอื่นๆของเธอ เพราะคอมเมนต์ต่างๆนานาที่สะสมมาตลอดเริ่มก่อตัวเป็นพลังงานลบ และทำให้เธอไม่มั่นใจในผลงานของตัวเองมานานหลายปี หากเมื่อได้กลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้ง โปรเจกต์ระยะดักแด้ใน Bangkok Theatre Festival ที่ผ่านมาจึงไม่เพียงเป็นการแสดงเดี่ยวผลงานของตัวเองครั้งแรกในรอบหลายปี หากยังเป็นรางวัลที่เธอสามารถชนะความรู้สึกด้านลบ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะถ้าหากย้อนไปในช่วงวัยรุ่น ยุ้ยเคยเป็นครูเชลโลมาก่อน และเมื่อถึงจุดอิ่มตัว เธอก็เลือกเดินออกมาปูเส้นทางให้ตัวเอง
พี่ก็รู้ว่าตัวเองอะไม่มีความสุข แล้ว พี่ก็เลยเออ ไม่อยาก พี่รู้ว่าตัวเองไม่มีความสุขแน่ๆแบบยังไงถ้าอยู่ต่อไปก็ไม่มีความสุขมันไม่มีแบบพี่มันมันไม่มีแรงที่พี่จะทำอะไรที่ดีให้กับตัวเองอะไรเงี้ย พี่ก็เลยไม่สอน ตอนนี้เจอก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่พี่พี่รู้ว่าเนี่ยมันถึงเวลาที่พี่ที่พี่อยากสอนละ อ่ะฮะนอกจาก นอกจากนอกจากหาข้าวสมมุติว่าเขาไม่จ้าง เขาไม่จ้างพี่พี่ก็จะสอนอย่างเงี้ยพี่ก็จะเรียกเด็กมา เด็กมาเรียนเพราะว่าพี่รู้ว่า พี่รู้ว่า ความ ความทรงจำในวัยเด็กอ่ะมันจะเป็นพื้นฐานของมนุษย์ อืมที่จะไม่ไปทำปัญหาให้กับคนอื่น
ปัจจุบันนอกเหนือจากงานศิลปินและทำวงกับเพื่อน ยุ้ยยังเป็นครูสอนดนตรีที่โรงเรียนอนุบาลนครปฐม มีลูกศิษย์รุ่นเล็กมากถึง สามร้อย คน แม้จะเป็นงานที่กินทั้งเวลาและพลังงาน หากเธอก็ตัดสินใจทำมันด้วยความสุข ความหลงไหลในการสอนที่ค้นพบในช่วงหลัง ยังทำให้ยุ้ยเปิดสตูดิโอเล็กๆ ในนาม Play Spirit Music and Art Studio สอนดนตรีและศิลปะที่หวังจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กและครอบครัว ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน